เคยสงสัยกันไหมครับว่า ถ้าเคล็ดลับการวิ่งให้เร็วขึ้น ง่ายขึ้น มันไม่ได้อยู่ที่ขา แต่อยู่ที่ส่วนอื่นของร่างกายแทนจะเป็นยังไง นี่แหละครับ คือแนวคิดที่จะเปลี่ยนวิธีการมองการวิ่งของหลายๆ คนไปเลย แนวคิดง่ายๆ แค่นี้เลยครับ จากนักวิ่งระดับ elite ซึ่งนี่คือหัวใจสำคัญเลย ที่บอกเราว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยพลังในการวิ่งมันเริ่มต้นจากร่างกายส่วนบนต่างหาก ซึ่งนักวิ่ง city run หลายคนเนี่ยมักจะเจอปัญหาน่าหงุดหงิดอยู่อย่างหนึ่งครับ คือความรู้สึกที่ว่าร่างกายส่วนบนกับส่วนล่างมันไม่ไปด้วยกัน เหมือนต่างคนต่างทำงาน ไอ้ความรู้สึกติดขัดที่ว่าเนี่ยมันมักจะมาจากแกนกลางลำตัวของเรานี่แหละครับ ที่มันส่งต่อพลังงานได้ไม่ดีพอทำให้สะโพกตึง ขาเลยต้องรับภาระไปเต็มๆ ผลก็คือวิ่งได้ไม่มีประสิทธิภาพ แล้วก็เหนื่อยเร็ว พอมาดูเทียบกันแบบนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ ระหว่างนักวิ่งมือใหม่กับนักวิ่ง elite เนี่ยต่างกันลิบลับเลย ของนักวิ่ง elite ร่างกายเขาคือระบบเดียวกันหมด ทุกส่วนทำงานประสานกันอย่างลื่นไหล แรงจากการแกว่งแขนถูกส่งไปขับเคลื่อนขาได้อย่างเต็มที่ โอเค ดังนั้นประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ เราต้องทำความเข้าใจหลักการที่จะมาปลดล็อกการเคลื่อนไหวที่ลื่นไหลที่ว่านี้ให้ได้ สิ่งนี้เรียกว่าห่วงโซ่จลศาสตร์ หรือ the kinetic chain ครับ พูดง่ายๆก็คือ หลักการที่ว่าทุกส่วนของร่างกายเราเนี่ยมันเชื่อมต่อกันเป็นทอดๆ การเคลื่อนไหวของส่วนหนึ่งมันจะส่งผลต่อไปยังอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งนี่แหละครับคือหัวใจที่แยกระหว่างการวิ่งที่ดี กับการวิ่งที่ยอดเยี่ยมออกจากกัน ลองนึกภาพตามแบบนี้ก็ได้ครับ ว่าการแกว่งแขนของเราเนี่ยเปรียบเหมือนเครื่องยนต์ที่สร้างพลังงาน แล้วพลังงานนั้นก็จะถูกส่งผ่านระบบส่งกำลัง ซึ่งก็คือการหมุนของกระดูกเชิงกราน สุดท้ายขาของเราก็คือล้อที่แค่เคลื่อนที่ตามไปข้างหน้าอย่างเป็นธรรมชาติ เห็นไหมครับว่าพลังงานมันไหลจากบนลงล่าง เอาละครับ ทฤษฎีประมาณนี้ เรามาดูกันดีกว่าว่าจะเอาหลักการนี้มาใช้ฝึกซ้อมแบบง่าย ๆ ที่ใครก็ทำได้ที่บ้านหน้ากระจกได้ยังไง เราจะแบ่งการฝึกออกเป็น สี่ ขั้นตอนง่าย ๆ นะครับ เพื่อค่อยๆ สร้างความทรงจำใหม่ให้กับกล้ามเนื้อของเรา ก่อนอื่นเลยสำคัญมากครับ คือต้อง warm up กันก่อน โดยเฉพาะส่วนที่จะต้องใช้งาน อย่างการบิดลำตัวเพื่อเตรียมสะโพกกับหัวไหล่ให้พร้อม ขั้นตอนนี้เราจะมาฝึกแยกส่วนกันก่อนครับ คือให้ยืนกางแขนออก แล้วลองบิดเฉพาะช่วงกระดูกเชิงกรานดู พยายามให้ช่วงไหล่นิ่งที่สุด เป้าหมายคือเพื่อให้เรารู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อส่วนนี้โดยเฉพาะ ซึ่งแรก ๆ อาจจะรู้สึกแปลก ๆ ไม่เป็นธรรมชาตินะครับ เพราะหลายคนไม่ชินกับการใช้กล้ามเนื้อบริเวณนี้ นอกจากการขยับร่างกายแล้วเนี่ย การใช้จินตนาการเข้าช่วยก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ ลองใช้เทคนิคพวกนี้ดูระหว่างฝึก เช่น จินตนาการว่าขาของเราเนี่ยมันเริ่มต้นจากลิ้นปี่ไม่ใช่สะโพก หรือนึกภาพว่ามีเชือกดึงขาเราจากแกนกลางลำตัว มันจะช่วยให้ร่างกายเข้าใจความรู้สึกที่ถูกต้องได้ง่ายขึ้นครับ และนี่คือขั้นตอนที่ทุกอย่างจะมาประกอบร่างกันครับ ทีนี้ให้ลองเพิ่มการแกว่งแขนที่ทรงพลังเข้าไป แล้วสังเกตความรู้สึกดูว่าการแกว่งแขนเนี่ยมันไปขับเคลื่อนการบิดของกระดูกเชิงกรานที่เราเพิ่งฝึกไปเมื่อกี้ได้ยังไง นี่แหละครับ คือจุดที่ความมหัศจรรย์มันเกิดขึ้น ทีนี้การฝึกนี้มันไม่ใช่แค่การออกกำลังกายเล่นๆนะครับสำหรับนักกีฬาระดับ elite แล้วเนี่ยมันคือการฝึกพื้นฐานที่ต้องอาศัยความทุ่มเทแบบไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ หนึ่งหมื่น ครั้ง ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิด นักกีฬาระดับ elite บางคน ฝึกแกว่งแขนแบบนี้วันละ หมื่น ครั้ง เพื่อให้การเคลื่อนไหวนี้มันฝังลึกจนกลายเป็นธรรมชาติที่ สอง ของร่างกายไปเลย ซึ่งการฝึกแบบนี้อาจจะใช้เวลานานกว่า หนึ่ง ชั่วโมงเลยทีเดียว และผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันไม่ได้มีดีแค่เรื่องความเร็วนะครับ แต่ยังเป็นการสร้างร่างกายที่แข็งแรงและเชื่อมต่อกันได้ดียิ่งขึ้นด้วย ตั้งแต่แกนกลางลำตัวที่แข็งแกร่งขึ้น ท่าทางการวิ่งที่มั่นคงขึ้น ไปจนถึงเอฟเฟกต์พลอยได้คือช่วงเอวที่กระชับขึ้นด้วย แต่แน่นอนครับว่าการจะเปลี่ยนนิสัยการเคลื่อนไหวที่ทำมานานเป็น สิบ สิบ ปีเนี่ยมันต้องใช้เวลา วันแรก ๆ อาจจะรู้สึกเก้ๆกังๆ ไม่เป็นธรรมชาติ แต่พอผ่านไปสักเดือน ร่างกายจะเริ่มเข้าใจ ผ่านไป สาม เดือนจะเริ่มรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติมากขึ้น และพอถึง หก เดือนก็จะเริ่มเห็นการพัฒนาของท่าวิ่ง และประสิทธิภาพได้อย่างชัดเจนเลยครับ ประโยคนี้สรุปได้ดีมากเลยนะครับ คือจริงๆ แล้วร่างกายของเรามันทำได้อยู่แล้ว แค่มันยังไม่รู้วิธีเท่านั้นเอง ดังนั้นนี่คือทักษะที่เรียนรู้และฝึกฝนกันได้ ไม่ใช่พรสวรรค์ที่มีมาแต่เกิดครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายให้ไปลองคิดกันดูนะครับว่า ที่ผ่านมาเรากำลังฝึกแค่ขา หรือกำลังฝึกร่างกายทุกส่วน การเปลี่ยนมุมมองเพียงเล็กน้อยนี้ อาจเป็นการปลดล็อกศักยภาพการวิ่งอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนก็ได้ครับ